สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึง basic ของ strength training ที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะรู้นะครับ วิดีโอนี้เหมาะสมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเดินเข้าไปในยิม หรือเริ่มคิดที่อยากออกกำลังกายเล่นน้ำหนัก แต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจจะเล่นยังไง หรือกล้ามเนื้อส่วนไหนในร่างกายเราควรจะเล่นบ้างนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูวิดีโอนี้จบจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับฟิตเนสกับ strength training นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกวิดีโอนี้ใน สี่ ตอนนะครับ ข้อ หนึ่ง เราจะพูดถึงกลุ่มกล้ามเนื้อในร่างกายของเรา ข้อที่ สอง ผมจะพูดถึง movement patterns หรือรูปแบบการเคลื่อนไหว ข้อที่ สาม ผมจะพูดถึง compound กับ isolation exercise แล้ว สอง อันมันต่างกันยังไงนะครับ แล้วข้อที่ สี่ ผมจะอธิบายตัวอย่างท่าออกกำลังกายบางอันที่เพื่อนๆทุกคนเล่นในยิมได้นะครับ นี่มันสำคัญเพื่อจะให้โปรแกรมที่สมดุลนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มคุยกันครับ เพื่อนๆทุกคนต้องรู้ว่าในร่างกายของเราเรามีกลุ่มกล้ามเนื้อ หก ส่วนทั้งหมดนะครับ ถ้าเราแยกกัน เรามีกล้ามเนื้อใหญ่ๆ เช่น ขา หลัง กับอก แล้วเราก็มีกล้ามเนื้อเล็กๆ เช่น หัวไหล่ แขน กับท้องนะครับ หรือ ab six pack บางคนอาจจะเรียกเป็นอย่างนั้นครับ จริงๆ กลุ่มกล้ามเนื้อแขนเราแยกเป็น สอง กล้ามเนื้อได้นะครับ ก็คือ bicep กับ tricep bicep มันเป็นด้านหน้าๆของแขนของเรานะครับ แล้ว tricep มันเป็นด้านหลังของแขนของเรา ไม่ใช่แขนด้านล่างนะครับ แต่ว่าแขนส่วนบนข้างบนข้อศอกของเรานะครับ โปรแกรมฟิตเนสที่ดีกับสมดุลควรจะเล่นกลุ่มกล้ามเนื้อ หก อันให้ครบนะครับ ข้อที่ สอง เราพูดถึง movement patterns หรือรูปแบบการเคลื่อนไหว สำหรับกลุ่มกล้ามเนื้อขารูปแบบการเคลื่อนไหวจะมี squat lunge แล้ว hip hinge ก็คือเราหักเอวของเราเอียงไปข้างหน้าโดยที่พยายามให้หลังตรงพยายามอย่าให้หลังค่อมนะครับ เช่น deadlift รูปแบบการเคลื่อนไหวท่าผลัก อาจจะเป็นท่าผลักแนวนอนหรือแนวตั้ง จะใช้กล้ามเนื้ออกหัวไหล่กับ tricep นะครับ รูปแบบการเคลื่อนไหวดึง อาจจะดึงแนวนอนหรือแนวตั้งเหมือนกับผลักนะครับ มันจะใช้กล้ามเนื้อหลังกับกล้ามเนื้อ bicep ส่วนมาก ถ้าเกิดเราสามารถให้รูปแบบการเคลื่อนไหวของร่างกายของเราแข็งแรงกับดีมากนะครับ มันจะไม่ค่อยมีหลายอย่างที่เราไม่สามารถทำได้ในกิจกรรมประจำวันนะครับ ผมจะให้ตัวอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถวิดพื้นหรือท่าผลักแนวนอนทำให้แข็งแรงมากนะครับ ถ้าเกิดสมมติมีวันหนึ่งขับรถแล้วก็รถเสียต้องการผลักรถนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันง่าย เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้ออกของเราออกแรงเยอะ แล้วก็เราสามารถผลักรถให้ได้นะครับ นี่มันแค่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ ตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเดินขึ้นบันไดเรารู้สึกว่ายากหรือกล้ามเนื้อของขาของเราไม่ค่อยมีแรง ถ้าเกิดเราอยู่ในยิมเราออกกำลังกายรูปแบบการเคลื่อนไหว lunge นี่จะทำให้เราสามารถขึ้นบันไดง่ายขึ้นนะครับ เพราะกล้ามเนื้อขาของเรา quadricep มันจะแข็งแรงขึ้นนะครับ สรุปแล้วรูปแบบการเคลื่อนไหวมันสำคัญนะครับ ตอนผมเขียนโปรแกรมให้ client ผมจะคิดว่าโปรแกรมมันมีกล้ามเนื้อทุกอันหรือเปล่า แล้วรูปแบบการเคลื่อนไหวมันครบหรือเปล่า แล้วข้อที่ สาม compound กับ isolation สองท่ามันต่างกันยังไงนะครับ compound จะเป็นท่าที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมากกว่าอันหนึ่ง isolation จะเป็นท่าออกกำลังกายที่มันเล่นแค่กล้ามเนื้อส่วนหนึ่งนะครับ หรือข้อต่อส่วนหนึ่ง ตัวอย่างของท่า compound อาจจะเป็นท่า squat หรือท่าวิดพื้น วิดพื้นมันไม่ได้แค่เล่นอกนะครับ มันจริงๆเล่น tricep กับหัวไหล่ด้านหน้าด้วยครับ squat ก็เป็น compound เพราะมันไม่ใช่แค่เล่นกล้ามเนื้อ quadricep ของเรานะครับ มันเล่นกล้ามเนื้อ glute ก็คือกล้ามเนื้อก้นของเรานะครับ ตัวอย่างของ isolation เป็น leg extension นะครับ มันไม่ได้เหมือนกับ squat เพราะมันแค่เล่นกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งก็เป็น quadricep แล้วข้อต่ออันเดียวก็คือข้อต่อเข่านะครับ มันไม่ได้เล่นข้อต่อเอวของเราเหมือน squat นะครับ ตัวอย่างอีกอันเป็น bicep curl อันนี้มันจะแค่เล่น bicep นะครับ มันไม่ได้เล่นกล้ามเนื้อส่วนอื่นด้วย ส่วนมากในโปรแกรมของเรา พวกเราจะต้องพยายามเล่นท่า compound ก่อนที่เล่นท่า isolation นะครับ เหตุผลก็คือท่า compound มันจะเผาผลาญแคลอรี่มากขึ้น แล้วมันออกแรงของร่างกายของเรามากกว่าท่า isolation นะครับ ตอนเราเริ่ม workout ของเรา เราควรจะเล่น compound ก่อน เพราะว่าร่างกายของเรามันสด มันยังไม่เหนื่อย มันยังไม่ออกแรง แต่ว่าพอสมมติผ่านไปครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เราค่อยเล่น isolation ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ออกแรงเยอะเท่าท่า compound นะครับ แล้วข้อที่ สี่ ตัวอย่างบางอันนะครับของท่าออกกำลังกาย ผมพูดถึงบางอันแล้วเหมือนวิดพื้นหรือ squat หรือท่า lunge นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราจะเล่นหลัง ตัวอย่างคืออะไร มันก็มีท่าดึงแนวนอนนะครับ ก็เป็นท่า barbell bent over row ท่านี้เราดึงบาร์เบลขึ้นมาถึงท้องของเรา แล้วเราบีบสะบักให้สุด อันนี้มันจะเล่นกล้ามเนื้อหลังของเรานะครับ อันนี้มันสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดกล้ามเนื้อหลังของเราแข็งแรง มันจะทำให้หลังของเราไม่ค่อม มันจะทำให้เราตัวยืนตรงๆ แล้วทำให้หลังเราดีส่วนมากครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเหมือนผมแล้วหัวไหล่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ สามารถเล่น overhead press ได้ ใช้บาร์เบลหรือใช้ดัมเบลก็ได้นะครับ นี่มันเป็นท่าผลักแนวตั้ง แล้วเราผลักน้ำหนักข้างบนหัวของเรา นี่จะทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ของเราแข็งแรงขึ้นครับ ผมหวังว่าวิดีโอนี้ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆยิ่งงงเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าควรจะเล่นท่าไหนในยิมบ้าง ถ้าเกิดมีคำถามอะไรลงเข้าไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วผมจะยินดีที่ตอบคำถามที่ใครๆมีนะครับ ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้ แล้วถ้าเกิดสนใจดูวิดีโอที่ผมผลิตเมื่อก่อนกดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจดูวิดีโอที่ผมจะออกในอนาคตกด subscribe ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ